จำไว้แล้วจำคำผมบอกไว้เด้อครับ ผมถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ผมสิลบมาถวายนี่4 ล้านครับโคนต้น
โพถูกรางวัลที่หนึ่ง3 ใบ
โอ้
หนองปือถูก2 ใบ แล้วก็นาป่าชลบุรีถูก2 ใบ
หน้าป่าชลบุรีสาวโรงงาน
เส้นเส้นเส้นเดือไม่ได้เงินมีทองไหลมาเทมาปรารถนาทุกการนกติสถานที่นี้กูอาคา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ เสาร์วันหยุดครับ สิไปหาเฮ็ดบุญครับมื้อนี้ ฝนก็ กำลังตกเลย นะครับ ผู้บ่าวโรงงานอีสานบ้านเฮาครับวันนี้ เดี๋ยวสิพาไปขอเลข <laughs> นะครับเดี๋ยวสิพาไปขอเลข นะครับ เราพ้อกันอยู่อำเภอ บ่อทองเนาะ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่อำเภอพานทองไอ้บ่อทองครับ ครับผม จักสิฮอดจักโมงดอก <laughs> ใกล้แล้วครับเหลืออีกประมาณ10 โล ไปสิฮอดแล้วล่ะ อยู่ช่วงเขาเฮ็ดทางใหม่ก็มีครับ อีก500 เมตรเลี้ยวขวา อยู่กลางป่าเขากลางเขาครับ
เลี้ยวขวา
นี่ครับ ฮอดแล้ว ทางเขาวัดเนี่ย วัดเขาสามชั้นนะครับ ตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทอง
200 เมตรเลี้ยวซ้าย
จังหวัดชลบุรีนะครับ คนหลายเด้อครับอย่าว่าบ่หลายเด้อ
บารมีของท่านอาจารย์บดีนิติโท
ครับผมมาฮอดแล้วครับ
วัดสามชั้นที่เจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวผมสิเบิ่งบรรยากาศในวัดเด้อคนหลายปานใด
มองเห็น
นะครับ
เจริญได้เพราะ พุทธศาสนิกชน มาสร้างวัดนี้เพิ่มต่อเติมไปเรื่อยๆในครั้งนี้เราจะโมทนาสาธุการกับทุกท่านทุกท่านที่จะความสุขและความเจริญอันยิ่งใหญ่ด้วยบารมีบุญบารมีธรรมและบารมีทานเป็นการกุศลเป็นบันดาลให้ท่านได้รับชม
ไปใส่นอกก่อน
ครอบครัวท่านได้ความสุขและความเจริญนะครับผม เราแวะเวียนเข้ามาเนาะหลั่งไหลเข้ามาแล้วรถก็จอดได้รอบอุโบสถรอบอุโบสถจอดได้ทุกที่ท่านจะหันหัวหันหน้าเข้าหาร่มท่านจะหันเข้าหากำแพงก็ดูแลว่าไม่กีดขวางการจราจรท่านจอดได้ทุกที่ทุกทางทีเดียวก็
คนหลายนะครับ
สาธุด้วยทุกท่านนั้น
เฮ้ย
แล้วแต่ มีเป็น
เฮ้ยยังไง
ใจบุญมีใจ
โอ้ยครับ มาเจอ
จอดรถไม่เกะกะนะกับทุกท่านที่เข้ามา
หมู่โรงงานครับ <laughs> นี่มาตามอันนี้ได้
ทีหลังเนาะในครั้งนี้
ตาม ตามข่าวตามอันนี้เขาได้เดียวนี่
นะครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านเดินทางมาถึงแล้ว ตั้งจิตตั้งใจจะอาบน้ำมนต์ก็หน้ากุฏิพระอาจารย์เลยเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยชี้แนะอยู่นะครับผมสุภาพสตรีเราก็จะมีเสื้อผ้าที่ให้สุภาพบุรุษเรามีผ้าขาวม้าการอาบน้ำมนต์ของอาจารย์กวีวิสุทโธเสร็จแล้วต้องการจะเข้าพบพระอาจารย์ก็เรียนเชิญเนาะเจ้าหน้าที่เราก็จะหาเก้าอี้ให้ท่านนั่งตามร่มก่อนเนาะตามร่มเนาะแล้วก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงตัวพระอาจารย์กวีวิสุทโธในครั้งนี้เพื่อมารับบารมีของพระอาจารย์กวีวิสุทโธเพื่อผลบุญที่ท่านสร้างอยู่ทำให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและความเจริญอันยิ่งใหญ่นะท่านรวยอยู่แล้วก็ต้องขอให้รวยยิ่งขึ้นไปถ้าท่านยังไม่รวยก็ขอให้รวยรวยรวยตลอดปีและตลอดไปท่านที่เดินทางกลับขอให้โชคดีมีชัยท่านที่อยู่มีชัยขอให้รวยขอให้รวยจะบอกไว้อย่างนั้นนะครับก็เรียนเชิญนะครับผม
นี่นะครับต้องมาต่อคิวอีกที ต้องมาต่อคิวนะ นี่ ต้องมาต่อคิวก่อนนะ
ท่านใดอยากจะรวยก็จะอาบน้ำมนต์ท่านใดอยากจะมีบารมีหนุนด้วยท่านบารมีของพระอาจารย์กวีวิโธ
คนหลายนะครับ มาเจอเพื่อนร่วมงานอยู่นี่ครับ มาไกลเลยครับนี่70 โลเลยเนาะแม่นบ่ วัดเขาสามชั้นแม่นบ่ เฮา มาไหว้พระอาจารย์หยัง
โอ้เราลืมเอามาจอดข้างหลังนู่นเนาะรถน่ะ
ห่วย
นะ เราลืมเอามาจอดข้างหลังนี่นะรถน่ะไม่เละเนี่ย
นี่ก็บ่ทันรู้เด้มาไหว้พระอาจารย์หยังแต่ว่า
เลยขากลับเดินขึ้นไปรถเนี่ย
มาตามอิหยังล่ะ แรงศรัทธาของ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ครับ เลยต้องมาเห็นนี่ให้เห็นด้วยตาเจ้าของ คนหลายเลยครับ ขนาดมาแต่เช้านี่
แล้วก็จะให้เป็นน้องรถขอไปก่อนนะครับขอไป
รดน้ำมนต์ก็มีนะครับนี่ ต้องมาต่อคิวไว้นะครับคันบ่ต่อคิวไว้นี่บ่ได้เข้ารดบ่ได้อันนี้จักเทื่อเดะคิวยาวนี่บ่ได้เมือจักเทื่อเดะครับ
เราที่สถานที่นั่งเราต้องสถานที่นั่งเป็นที่เป็นทางเลยนะ ที่เป็นทางเวลา มา
ครับ
เลยก็เลยเลยเนาะ
ขยับตามเพิ่นเว้านะครับ
จับตามมานะครับ
เราจะ ได้ช่วยเหลือกันได้เนาะเพราะว่าตอนนี้หมอน้อยมา ดีนะไม่ต้องปรึกษาเรื่องการที่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บได้ตลอดเวลานะ
แต่แล้วจ่ายเยอะนี่ ประมาณไม่เท่าไหร่แต่อาทิตย์หน้ายิ่งเยอะเพราะใกล้หวยออก
นะครับถ้าใกล้มื้อเลขออกนะครับคนสิหลาย
อะไรดีขึ้นเราก็ต้องมา
คนก็สิ
บอกว่า
เชือกต่างๆที่มีหมวกแดงถือว่าตัวใหญ่นะเรียกมีหมวกให้เลย
แม่นของเพิ่นอีหลีล่ะครับ นะครับ
ก็มา ไม่ใช่คนก็มา
นี่ครับ
เกาะโพถูกรางวัลที่หนึ่ง3 ใบ
โอ้โห
หนองปือถูก2 ใบแล้วก็นาป่าชมเหลียงถูก2 ใบ
หน้าป่าชลบุรีสาวโรงงาน
<laughs> เขาอยู่กับตำรวจ
ครับสำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงเนาะท่าน
เขาบอกอย่างนี้ต้องโทษลมไม่ยอมพัดไปหาเรา <laughs>
พระอาจารย์กวีวิโตแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูต้อนรับท่านอยู่นะครับผม
อย่าเอาดีเขาอธิษฐานมาแล้ว ดีขึ้นไหม
วัดเขาสามชั้นนะครับ
ท่านจะต้องพบอาจารย์ตะเกียงกัน
ทุกคนผมถามนะไม่มีใครบอกว่าไม่ดี
อำเภอบ่อทองชลบุรีนะครับ
ที่รปภบอกให้ท่านนั่งตรงไหนบ้าง
ของแม่ตะเคียนครับ
นี่ครับ ผู้ใดสิมาบูชาพระก็ได้นะครับ
นะครับผม สมาธินะเวลานี้เกี่ยวกับการเรียนที่ทางที่เกี่ยวกับร่างกายนี้จะเราทำงานโรงงานก็ดีทำงานก่อสร้างทำงานไร่สวนก็ดีอยู่กับสารพิษขายก็ดีตลอด
ถ้าวัตถุมงคลที่เว้นที่
กระเป๋าเงินล้านกลับให้ได้เงินล้านนะ <laughs> ให้ได้เงินล้านนะสตังเทมานังอ่ะเวลาอาจารย์สวดจำได้เปล่าไม่รู้ว่าอาจารย์สวดอะไรให้โยมอ่ะ ถ้าอันที่ดีมากเมตตาแรงก็คือหัวใจเจ้าไข่เนี่ยละหัวใจเด็กน้อยเขาเรียก โยมเห็นเด็กก็อยากอุ้มอยากกอดอยากอะไรสังเกตไหม
ต่อไปนี้ก็ มีใจนะมีใจที่
เด็กเขามีคาถาเขานะ
พุทธกรรมมาด้านในนั่ง
เวลาเราเจอเด็กอุ้ยทำไมน่ารักจังโยมสังเกตไหม อาจารย์เนี่ยจะสวดใส่หัวใจเจ้าไข่อันเนี้ย ส่วนที่เรียกว่าสตังเทมานังหัวใจสตังมาเลยถ้านางโฟกังสตังมานะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิตุโสเฮต่อเส้นเงินเส้นทองเส้นเหลือไม่ได้เงินมีทองไหลมาเทมาปรารถนาทุกการนกติสถานที่นี้กูอาคาสายใจเศรษฐีณต่อยอดต่อเงินต่อทองอาคาฉายะเอหิมะมะมามาจะคุยใครใกล้ไกลเงินทองไหลเข้าบ้านเข้าไปหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองอาคาฉายะเอหิมะมะมามาทนังโภคังสตังมานะสตังเทมานังทนังโภคังสตังสาธุจินดามนิสาตโกติสตังเทมานังนุตตเทมนุตตเทวนังสาวนิจิตตังปิยังมะมามณีจินดาปัญจทนังสาสาโกมังกาสีกวนสันทัสสานามามิยังสเปจนะวุจนะมาจินดาเอภุจังเทวนุสานาปิโยคาสุปันนานาปิยานิยังนามามุโตโสวะตมโสวะสังโฆโสไวทัตเนผมวะเสเนสีเสเนหาราชาเทวิวินียะขังเอจิตตังปิยังมะมาพุทธสังมินัชชาลิติวังสัพพะลาภังสิเมทนังโภคังสตังมานะ หน้าต่อยอดต่อเงินต่อทองฉายาเอหิมามาอุทนังโภคังสตัง เรียกหัวใจสตังอย่างเดียวแล้วเนาะไม่ได้อย่างอื่นละโยมแล้วเดี๋ยวเราทำอะไรก็ทำได้ให้สตังมาอยู่ในกระเป๋าเงินล้าน
เดี๋ยวพระคุณเจ้าลงมาพระอาจารย์กวีหมู่โตลงมาท่านก็มาเข้ามาน้อมนำถวายนะ
นี่ครับไฮไลท์อยู่นี่ละ นี่นะครับเดี๋ยวพายางเบิงนะครับ เผื่อผู้ใดเห็นเลขนะครับ นี่ครับ นะครับ จ้าจนขาวเบิดนะครับ นี่ครับผู้ใดถือเลขถือเบอร์เพิ่นก็ ซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่มาถวายนะครับ
แต่เมื่อไปเผลอเปลี่ยนเรื่องวันนี้แต่โชคลาภคนที่ลำบากนี่ว่าไม่มีอะไรเป็นสำคัญเรื่องบาปสำคัญท่านจะได้ช่วยท่านอยู่ ก็เชิญได้นะบาปมันจะรวมกันกับท่านไปเอา ต่อไป
นะครับ เนี่ยมาเด้อครับ
ถ้าไม่มีพอ
เพื่อผู้ใดมันเลย
โยมไม่ต้องมาให้อาจารย์เลยบาทเนี่ยยกเอาไปให้วัดอื่น
โอ้ต้นใหญ่แห้งนะครับนี่
บาทไม่มีความหมายว่าภายในปีนี้โยมปีนี้โยมจะแต่งอะไรเพื่อได้ 100%
ขาวเบิดนะครับโคนต้น <laughs>
ยะถาวาริวหาภูตาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจตุสัพเพปเรนตุสังกปา
เห็นบ่ครับ ผมบ่ทันเห็นเลยครับ
จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
เห็นนี่ก็บ่บอกดอก
สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตชยสิทธินังลาภังสวัสดิภาคยังสุขังพระลังสิริอายุตวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวาสตวาสาจา
นี่ครับ ขาวเบิดครับน้ำโคนต้นนะ
โย จะเทวตุที ภาลันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาพันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาสุขีภวันตุเตภวตุสัพอย่างเดียวที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เรื่องบาปถ้าไม่ดีพอโยมไม่ต้องมาให้อาจารย์เลยอ่ะ
น้ำโคนต้นเพิ่นขาวเบิดเลยนะครับ เดี๋ยวครับเสียงโซ่ก่อน
โยม อาจารย์คิดว่าให้โยมทำแบบนี้สงสารคนที่จากไปไงโยมที่อาจารย์พูดเพราะว่าคนที่จากไปไม่ตามใจโบสถ์จะอยู่ในผ้าทองรองรับด้วยพานทองเสร็จที่หัวโยมนะเสร็จแล้วก็ที่ลูกเอกบรรจุอยู่หน้าพระประธานต่อไปโยม
นี่ครับ นี่ครับจำไว้ด้วยครับเด้อถ้าผมถือ 2ใบนี่
ไม่เหมือนเดิมแล้วจะมีแต่ที่ดีขึ้นไปหมดเพราะว่า
รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวผมถือลบมาถวายนี่ 4 ล้านสาธุ
เราได้สร้างบ้านหลังใหม่ต่อ
<laughs>
แบบนี้แล้ว
นะครับจำไว้ด้วยครับนี่ถ้าผมถือ
คนโกงคนไม่ดี
นะครับผมจะลบมาถวายนี่4 ล้านนะครับ
ต่อไปชีวิตโยมจะเปลี่ยนแปลงที่อาจารย์พูดว่าสร้างมาปี 100% ชีวิตเราจะไม่เหมือน
แล้วอย่าลืมยายหน่อยเด้อ
ครับผม
เดิมแล้วโยม
ให้ถูกก่อนยาย
จ้าขอให้ถูกสา
อะไรไม่ดีอ่ะ
ส
ต่อไป
คนใจบุญ
าธุ
ชั้นสอง
ไม่ยากนะลูก
เวลาบรรจุผิดแล้วปิดตายแล้วไม่เห็นวัดอื่นแน่นอนที่อาจารย์
บางคนถูกหายไปเลยนะลูก
จำไว้นะครับจำคำผมบอกไว้ด้วยครับผมถึงรางวัลที่หนึ่งนี่
พูด เรื่องชีวิตเราจะ ดำใสดำไม่เข้าแล้วโยม
ผมจะลบมาถวายนี่4ล้านนะครับ
เอาเนาะ
เจ้าแม่รับรู้นะคะกุมารรับรู้นะ
ครับผม สาธุ นะครับ
อยากให้ทุกท่านนะครับเอาไปเผื่อแผ่ที่ญาติพี่น้องของเราที่เขาไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาวัดไม่มีโอกาสจะมาทำบุญไม่มีโอกาสที่จะใส่บาตรเนาะก็เอาไปด้วยเนาะพบของพระอาจารย์ตะเกียบเป็นตัวแทนพระประธานเจ้าตัวแทนของพระอาจารย์กวีวิสุโธเนาะก็เอาไปได้ขอพรประมาณ49 บาท
แดดแห้งนะครับ ไปครับสิได้กลับแล้วบาน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นะครับ นี่ครับเด็กเผือกกับ ปะอื้อ ไปครับไปหากินข้าวกัน
ตู้
นะครับหากินข้าว ไปหอดอำเภอบ่อทองลบมากินข้าวอยู่อำเภอพานทองคือเก่า โอ้แย่อยู่ เดี๋ยวนะ ปรุงก่อนครับ ถ้วยเดียวก็อิ่มครับเอาสองถ้วย ครับถ้วยที่สอง ครับผม โอ้ย ไปจากพานทองนะครับไป วัดเขาสามชั้น ว่าจะไปกินเขาอยู่พุ่นเนี่ยเดี๋ยวลบมากินเขาอยู่อำเภอพานทองคือเก่าอยู่หน้าหออยู่คลอง <laughs> นะครับ ครับผมได้ลอตเตอรี่มา2ใบนะครับ ถ้าถือรางวัลที่หนึ่งผมสีบริจาคให้วัดเลย4 ล้านนะครับ เบิ่งว่าสิถือบอนะครับ นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ นะครับ คลิปนี้ทำเนียเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
เบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้นำแน่เด้อพี่น้อง